อ่ะสวัสดีนะฮะท่านผู้ชม วันนี้พาทุกคนมา ดูเจ้าแทรกเตอร์ ยันม่าโซลิดฮะ อะไรเพิ่งออกมาใหม่ครับผม แรงดีเหมือนกันนะ เสียงนิ่มมากครับ โอ้โห S เจ็ดห้า ครับผม ดี โฟร์ ดี โอ้โห เสียงเบามากครับ โอ้นิ่มนวลมาก เสียงเงียบครับผม แต่กำลังของเขา เรียกว่ารีดม้าไว้ได้ อย่างเต็มที่เลยครับผมเนี่ยโอ้โห นะฮะ โอ้โห นี่ชม ใครสนใจรุ่นนี้ก็ ไปดูศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับผมยันม่า ทุกสาขาของ ประเทศไทยนะครับ โอ้โห ราคาค่าตัวไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เพิ่งเห็น เห็นรุ่นนี้ออกมา ทำงานครับ ใครทราบก็คอมเมนต์กันได้ครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะ โอ้แต่เบามากครับผม รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเทอร์โบหรือเปล่านะ แต่เครื่องยนต์ก็น่าจะประมาณสี่สูบนะครับ ชุดบังโคลนก็เขามีชุดวางแก้วมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ระบบไฟสว่างดี โอ้ ดันอุ้มดินนี่สบายๆเลยครับผมเนี่ย ตัวนี้แทรกเตอร์ ทางเลือกครับผมมีมาให้เราได้เอาไปใช้กันนะครับ โอ้โอ้ ฝากกันด้วยครับผม ยันม่าร์โซลิต S เจ็ดห้า น่าจะประมาณเจ็ดสิบห้าแรงนะ ตามรหัสของเขานะครับ โรงงานแรกดีสุดยอดเลย ก็ถามว่ารุ่นนี้เหมาะไหมฮะ เหมาะอยู่ครับผมเหมาะสำหรับงาน งานไร่ครับผมงานไร่ อันนี้ก็ทำไร่ครับผมนะน่าจะปลูกอ้อยนะ เวทมาตั้งหกลูกนะฮะ เวทถ่วงหน้านะครับ ล้อใหญ่ครับผมล้อใหญ่ เบอร์อะไรเนี่ย เหมาะมากครับปรับพื้นที่นะ โอ้ ชอบเสียงครับผม เสียงนุ่มเสียงนุ่มห้องเฟืองเกียร์นี่ ไม่หอนเท่าไหร่นะ ไม่หอนเลย ใช้ผานเจ็ดนะตัวนี้ ผานหลัง อืม ผาที่สามดันประกบกันเลยครับ รถก็แรงอยู่ฮะคนขับก็ฝีมือนะครับ ล้อหลังนี่ใส่เวทมาด้วยนะถ่วงหลัง เพิ่มน้ำหนัก โอ้น่าใช้น่าใช้อยู่ เอาใครทราบราคาคอมเมนต์กันหน่อยฮะ โปรโมชั่นเป็นยังไงครับผมก็คอมเมนต์กันได้ฮะ ผ่านมาเจอครับผมนี่ โอ้โห ไม่แน่ใจนะไปใช้เกียร์อะไร ลักษณะนี้น่าจะเป็นเกียร์โลนะฮะ อืม โอ้ มีเทอร์โบไหม ซีซูบ่ ออกมานานยัง
ได้ เดือนละ
สองเดือน โอ้แรงไหม
ก็พอตามแรงรถนะครับ
โอ้แต่เสียงเสียงเกียร์เงียบเนาะ เสียงเกียร์เงียบดี ไม่หอนเลย ราคาเท่าไหร่ กี่เท่าไหร่ราคาคันนี้ เก้าแสนเก้าแสนกว่าบาทเนาะ โอ้ ฮะ ราคาเนาะ ราคาเก้าแสนแต่ว่าโอ้ รถได้คันใหญ่กันเนาะมัน ผมว่าโอเคนะคุ้มกว่านะ ถ้าเป็นค่ายทั่วไปเนี่ยถ้ารุ่นนี้เนี่ยโอ้เป็นล้านกว่านะ แต่นี่มันเก้าแสนกว่าใช่ไหม อ๋อ ได้ผ่านหลังไม่รวมไหม เอาแค่ผ่านหน้า อ๋อ โอ้ สุดยอดเลยอันนี้ใช้เกียร์อะไรดันพี่ ใช้เกียร์อะไรดัน
สาม เอ็ม วันครับ
สาม เอ็ม วัน มันมันเทียบเกียร์ low ไหมต้องใช้ low ไหม low สามใช่ไหม
แต่มันจะมีเก่า
มันมีอยู่กี่เกียร์พี่
ครับ
มีกี่เกียร์
สี่เกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วก็มี มี high มี low แล้วก็มี เอ็ม วัน
อ๋อ โอ้ เออเดินหน้าถอยหลัง เขาเรียกว่าอะไรอะ synchro เกียร์ synchro shuttle บ่ เออโอ้ น่าใช้อยู่น่าใช้อยู่ครับยันม่าโซลิด ซื้อที่ไหนนี่เหรอธนวิวัฒน์ยันม่าอยู่ที่ไหนพี่นางรอง อ๋อตรงนี้นะ โอ้สองเดือนครับผมเอ้า จวดต่อพี่ <laughs> ใช้เกียร์ low low สามว่างั้นนะ โอ้แต่คล่องมากครับ เก้าแสน กว่าบาท ราคาเท่า <laughs> ว้า เท่าห้าศูนย์เลยนะ เออเราจะได้ใหญ่นะ โอ้ สุดยอดเลย แทรกเตอร์ทุกวันนี้ก็ อ่าเป็นรุ่นทางเลือกครับผมนะใครที่อยากได้ราคาไม่แรงครับผม ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ครับรุ่นนี้นะครับผม เพิ่งมาเปิดตัวในไทยเรานะครับผมนะ ก็ตีแบรนด์เป็นยันม่าแล้วนะครับ ตอนแรกยันม่านำมาขายนะอันนี้ก็ ใส่แบรนด์เป็นยันม่าเลยครับผม ยันม่าโซลิดนะครับ เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบาย